สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูผลงานการชำอิพิด่างขาวนะคะ หลังจากผ่านไป สี่สิบสาม วันค่ะ ตอนนี้รากของเขาก็เริ่มเดินแล้วนะคะ ใบอ่อนก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วค่ะ ท่อนนี้ตอนชำใหม่ๆจะไม่มีใบเลยนะคะ ใบที่แตกขึ้นมาก็คือใบใหม่ค่ะทุกข้อของเขาตอนนี้ก็เริ่มแตกตาขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ ใส่ไปกระถางประมาณสิบเม็ดนะคะมาดูต้นแม่นะคะ หลังจากตัดชำแล้ว เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ กระถางนี้ได้ถึงสองยอดค่ะส่วนกระถางนี้ก็แตกใหม่แล้วนะคะ ยอดใหม่ก็ยาวได้สามใบแล้วค่ะหลังจากผ่านไป สี่สิบสาม วันนะคะ นี่คือต้นแม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ